สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Around Thailand ประจำวันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉันเบญจพรวงศักดิ์ค่ะ กลับมารับชม Around Thailand กันต่อนะคะ ไปกันที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตสองเร่งติดตามการแก้ไขปัญหาต่างๆของจังหวัดสิงห์บุรี นายอัครเดชเจิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีกล่าวต้อนรับนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตสองพร้อมด้วยคณะเดินทางตรวจติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมนายทองแสงใหญ่ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี ทั้งนี้ในการติดตามผลการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการและผลการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณซึ่งในการตรวจกิจกรรมติดตามครั้งนี้เน้นการติดตามการใช้จ่ายงบประมาณโดยเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆ อาทิงบประมาณงบพัฒนาจังหวัด งบพัฒนากลุ่มจังหวัด งบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งบประมาณของส่วนราชการที่มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัด งบกลาง เงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นในอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี การตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของหน่วยตรวจสอบภายในจังหวัด นอกจากนี้ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยได้ให้ข้อเสนอแนะว่า รัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยได้เน้นให้จังหวัดเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด จึงขอให้จังหวัดเร่งรัดติดตามการแก้ไขปัญหาต่างๆ และเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดรวมทั้งเร่งรัดติดตามการเบิกจ่ายงบประมาณอย่างต่อเนื่อง แล้วรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นประจำทุกเดือน จังหวัดสิงห์บุรีแถลงข่าวแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์ประเทศไทยภาค สิบหก จังหวัด นายเรวัต อัมพวานนท์ ปลัดจังหวัดสิงห์บุรี และหัวหน้าส่วนราชการร่วมฟังการแถลงข่าวแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์ประเทศไทย โดยมีนายบุญเลิศพลอุดม ประธานเครือข่ายผู้นำนันทนาการพละศึกษา สิงห์บุรี และประธานชมรมนักฟุตบอลอาวุโสศูนย์ภาคกลาง ได้จัดศึกลูกหนังฟุตบอลอาวุโสที่จะมาเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอล ซึ่งการคัดเลือกตัวแทนจากทั่วประเทศในครั้งนี้เป็นรอบคัดเลือกตัวแทนโซนภาคกลางณสนามกีฬาจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อหาตัวแทนเข้ารอบชิงชนะเลิศที่สนามสุดท้ายที่กรุงเทพ และมีการจับคู่แข่งขันระหว่างสาย เอ กับสาย บี เพื่อจะได้ทำการแข่งขันต่อไป โดยการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้ประชาชนทั่วไปได้มารู้จักกับวัฒนธรรมประเพณี และสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรี อีกทั้งยังได้ส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายภายในกลุ่มผู้สูงอายุ เป็นการเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดีให้กับผู้สูงอายุ โดยคณะฝ่ายจัดการแข่งขันเห็นชอบให้จังหวัดสิงห์บุรีเป็นเจ้าภาพ โดยมีภาคกลาง สิบหก จังหวัดประกอบด้วย สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท ลพบุรี อยุธยา สระบุรี นครนายก สุพรรณบุรี สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานคร เพชรบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ กาญจนบุรี นครสวรรค์ โดยทางสิงห์บุรีเป็นเจ้าภาพ